แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบ Sport 3 Sync Sport และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับช่องทีเด็ด LSM99 วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่พลาดทีเด็ดดีๆนี้แบบนี้นะฮะสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้นะครับค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วนะฮะวันนี้เราจะไปที่ซุปเปอร์ลีกของสวิตครับเป็นยังบอยเปิดบ้านพบเซนต์กัลเลนนะครับคู่นี้แข่ง ตี 1:30ครับสนุกแน่นอนนะครับไม่พลาดที่เข้ามานะฮะ เคยเจอกันมา70เกมเสมอ20เจ้าบ้านเนี่ยชนะ40ทีมเยือนชนะ10ครับเจ้าบ้านขาดนะ ฟอร์ม6เกมหลังเซนต์กัลเลนทีมเยือนครับชนะ3เสมอ1แพ้2ฟอร์มใช้ได้เลยน่าเชียร์เหมือนกันฮะ ส่วนยังบอยก็ชนะ2เสมอ2แพ้2ก็ยังพอเข้าใจได้ครับทีมมาตรฐานดีนะ ก็ฟอร์มใช้ได้เล่นในบ้านด้วยนะฮะผลงานช่วงหลังก็เป็นยังบอยชนะ2นะเซนต์กัลเลนชนะ2แล้วก็เสมอกัน2เกมนะ บอลแบบบ้านใครบ้านมันละคู่นี้นะตัวคีย์ของยังบอยเป็นจอร์แดนครับซีแบ็กชูนะยิงไปถึง22ลูกส่วนเซนต์กัลเลนเป็น คาร์โวนะดูอานะครับยิงไปถึง12ประตูไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะ ยังบอยดับ3เซนต์กัลเลนดับ5สูสีกันนะสูสีกันจริงถ้าต่อแพงก็ลองได้ไปดูราคากัน โอ้ราคายังบอยเปิดมาลูกหนึ่งว่ะแล้วก็ลูกควบลองเซนต์กันเลนก็ได้คิดว่าไม่คงไม่ขาดมาก แต่บอลมันมาประมาณว่าบ้านใครบ้านมันเหมือนกันนะเอาไงดีวะ ลูกหนึ่งก็น่าเล่นราคาแบบนี้ลองได้ตังค์อ่ะเนี่ยราคาแบบนี้ลองได้ตังค์นะลองที่เซนต์กันเลนได้เลยฮะ ส่วนคู่ที่2เราจะไปที่ลิก้าเช็คนะเป็นคาวิน่านะเจอเทปซินเฟ่นะครับคู่นี้ก็แข่งเที่ยงคืนนะ เคยเจอกันมา15เกมเสมอ5เจ้าบ้านชนะ2ทีมเยือนชนะ8นะครับ6เกมหลังเทปลิเซ่ชนะเกมเดียวนะแพ้ถึง4เกมเสมอ1ฟอร์มไม่ดีเลยเช่นเดียวกันเจ้าบ้านคาวิน่าก็ชนะ1ครับแล้วก็เสมอ1แพ้4เกมนะฮะโอ้โห ฟอร์มไม่ดีเลย ฟอร์มช่วงหลังเจอกันมานะ6เกมหลังก็เป็นคาวิน่าชนะ2เทปเทชนะ2และเสมอก็2คู่นี้ถือว่าสูสีใกล้เคียงกันเลยนะ ตัวคีย์เจ้าบ้านก็เป็นมิเชลยิงไป6ลูกโอ้โหบอลเช็คไม่ยิงกันน้อยขนาดนั้นเลยวะ แล้วก็เป็นวาคาวยิง4ลูกยิงกันน้อยมากนะลง11เกมนี่ลง30เกมยิง6ลูกอ่ะโอ้โหฟุตบอลมันยิงกันน้อยจริง ราคาก็สูสีกาวีน่าก็ต่อปป ลองเทปเซ่ก็น่าจะสวยนะ น้ำแดงเลยวะ ต่อกาวีน่าก็ได้นะเอาจากกาวีน่าได้บ้างหน่อยคิดว่าน่าเก็บใช้ได้นะครับเชียร์กาวีน่าได้เลย ทีเด็ด2คู่นะครับคู่แรกก็ลองเซนกันเลนนะลูกควบส่วนคู่ที่2ก็ต่อกาวีน่าในบ้านคิดว่าน่าเก็บใช้ได้ครับราคาไม่แพงมากก็มีโอกาสชนะเยอะกว่านะ สนใจชอบทีเด็ดแบบนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ฮะใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่าน้ำดีที่สุดในประเทศมีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับฟุตบอลแล้วก็มีให้ดูฟรีทุกคู่ทุกลีกนะครับสามารถคลิกเข้ามาลุ้นบอลสนุกๆติดไปหนุ่มไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจแอดนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆกันด้วยสวัสดีครับ